ต่อนะคะ เราลองใช้สินค้าดูก่อนนะคะครูวรรณอยากบอกว่าต้องลองใช้สินค้าดูก่อน พอมันใช้ดีเราจะพูดได้เต็มปาก การพูดแนะนำสินค้าที่มันออกจากใจนะคะ ลูกค้าจะสัมผัสได้ว่าเราไม่ได้โกหก ว่าเราไม่ได้โฆษณาเกินจริงค่ะเพื่อนๆค่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะขายสินค้าได้นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็คือ ช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่เลือกสินค้า ช่วงแรกๆเพื่อนๆอาจจะเป็นคนเลือกสินค้าเลือกตัวนั้นเลือกตัวนี้มาลองขายดูนะคะ มาลองนำเสนอดู แต่เพื่อนๆให้สังเกตเลยค่ะว่าสินค้าตัวเอก หรือสินค้าที่เป็นนางเอกของเพื่อนๆ สินค้าตัวหลักที่ขายดีของเพื่อนๆ ถ้ามีลูกค้ามาสั่งสินค้าตัวนั้นอะซ้ำๆเดิมๆกับเพื่อนๆบ่อยๆ นั่นแหละค่ะคือสินค้ามันกำลังเลือกเรา ช่วงแรกเราจะเป็นคนเลือกสินค้าถูกไหมคะ แต่หลังๆสินค้ามันจะเป็นคนเลือก